ใกล้ๆที่ขอโทษเนี่ยนะครับ
เออไม่ได้กดแบบแก
โอ้ โอ้ย
ตีอู้กันแกไม่ได้กด
ทีมหน่อยเอช่วยทีมหน่อยเอช่วยทีมหน่อย
ทีมอะไรครับทีมอะไร
โอเคโอเคแล้วโอเคแล้ว
เครื่องบินบินดีจริงเลยเนี่ย
ไม่ต้องทีมครับเนี่ย
มันโนทำได้ยังกัน
ไม่ได้กดอะไรกี้นะ
อู้แต่เออสิบแปดวิแต่เว้ย
โอ้ยเอามาลงหัวบอสอ่ะ
เออเฮ้ยขี่บินยังหือไฟสั้นๆอ่ะ
จะอู้กันอยู่นะ
ไม่ต้องอู้แล้วปอไอเบิ้ล
อูกา
มันเห็นไหมเอ๋เห็นเห็น
เห็นอะไรเห็นจุด
เห็นเป็นจุด ก็ต่อคือไม่เห็นอ่ะ
ขึ้นไปสูงหัว
เราดูโฆษณากะ โอ้ยได้ล่ะ โอ้งงกะ หมุนดูกะ อุปคำได้แล้ววะ ไอ้ยาไอ้ยา
ลักทรัพย์สวิต
ใครสูงบ่ใครสูงบ่ติ๊ก ติ๊ก ใครสูงบ่
ในบ้าน พ้นแล้ว
โอ้หายไปไหนล่ะ
เนี่ยถ่ายติ๊กกันนะนี่นะถ่ายอยู่นะเอาโชว์เหรอโชว์ท่านผู้ชมเหรอ
ติ๊กติ๊กใครสูงบ่ติ๊ก
โอ้โอ้ใกล้ไปกะ
มาใครสูงติ๊ก
ดอก
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดลงแล้ว
ดอกมัน
งงกะ
งง
บนมันเสียงป่ะ
ตอนนี้ตั้งปืนสีเหลืองอ่ะ
โอ้ยปีกหักเลยน้อง
สีเขียว
ยิงมาแล้วกะ
มาแล้ว
เล็ก
ตามมันไปไหนยิงไหมตาย
ตามตามแล้วตามแล้ว
ตามมาเลย
เปิดสุ่มทางปืนนี่
เอามีวงจรบิน
ลองเอาลงหัวตั้งเร็วๆเราต้องอัพอ่ะ แต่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 
ตีโค้งตามมาเลยน้องติ๊กตามมา
ตามผมกะ
ตามกะ
มาเลย ตามผมเลย มาเลย
โอ้โห ห่างห่าง สองนาทีกว่า
คนโจมตีคนเข้ามา
สามนาที
หกนาทีอ่ะเก่งสุดอ่ะ ห้านาทีอ่ะเก่งสุดอ่ะ
แต่ตากล้องเมื่อยอ่ะ
พอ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 
มีไหนปีกบินอ่ะ
ไอ้พูดแล้วพูดแล้วสุดฟ้าแล้ว
เดี๋ยวรอรอหน่อย
ดับละดับโคอ่ะได้กะ จะรอดไปไหนอ๋อ
ร่อนโชว์สิ
เปิดแฟบกะเปิดแฟบ
เปิดละเปิดละเปิดสุดละ
ดอกนี่คือร่อนอะ
ก็โหดรอดนะ ครับกะ
รับบนมือ
ครับกะ โอ้
รับบนมือโอ้ย
ย ปล่อยมือนะครับ
จบไป